อึ๊บ โอเค ถึงเวลาละ ชึบ รีบสร้างก่อน มันเย็นละ อึ๊บ โอเค เสร็จละ เฮ้ย เดี๋ยว นั่นซามูไรดำนี่ ทำไมมันนอนหมอบกระแตตุ๋ยอย่างนั้นนะ เอ๊ะ ใครทำวะ
ปาใส่แล้ว
เฮ้ย
หายละ
นั่นแหละ
อ้า บาย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก อึ๊บ เฮ้ย เห ได้ยังอะ
มันจบแล้ว
โอเค
ใช่ มันจบแล้ว
เหมือนจะได้ผลว่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวฉันเอาไอ้นี่ไปพักเอง แล้วส่วนพวกนายก็อยากทำอะไรก็ไปทำนะ เอาละ เดี๋ยว พวกนายจะทำอะไรก็เชิญเลย เดี๋ยวฉันเอาไอ้นี่ไปพักเอง โอเคนะ
เดี๋ยวผมกลับมาก่อนนะครับ
งั้นแยกย้าย
เออ งั้นผมขอกลับเมืองผมนะ
อ๋อ อ๋อ ได้